ทำงานนะ
ไม่ทำ
ฮะ
ไม่ทำงานงานดีนะมันกัน
อุ้ย
งานดีนะมันกัน
แต่ป๊าป๊าต้องไปทำงานนะ
งานดีนะมันกัน
ป๊าป๊าต้องไปทำงานอ่ะ
งานดีนะมันกัน
ไปทำงานได้ไหม
งานดีนะมันกัน
ไปทำงานได้ไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำหรอแล้ว แล้วจะทำยังไงอ่ะป๊าป๊าต้องไปทำงาน
ไม่ทำ
ทำงานหาเงิน
ไม่ไม่หาเงิน
ไม่หาเงินด้วยหรอ
หาเงิน
อ้าวแล้วจะกินอะไรอ่ะไม่มีเงินจะกินข้าวยังไงครับ
กินที่
กินพิชชี่
กินสีส้ม
กินสีส้มด้วยเหรอ
สีส้ม
หรอแต่แต่พิชชี่อาหารต้องใช้เงินซื้อนะ
กินที่ สี สีให้พ่อ
ซื้อให้พ่อเหรอ แล้วให้พ่อไปทำงานไหม
ไม่
ไม่หรอ
ทำ
แล้วให้พ่อทำอะไร ไม่ให้พ่อทำงานให้พ่อทำอะไร
ตึง หาตึงหาตึง
หาตังค์ไง
หาตัง
ใช่
กินกินสีส้ม
ให้พ่อไปทำงานไหม
กินสีส้ม
ให้พ่อไปทำงานไหม
กิน ให้
ให้นะ
ให้
ให้ให้ให้พ่อไปหาตังค์นะ
หา
ใช่หาตังค์ซื้อข้าวให้วิลินกับหมามิ
ให้พ่อ
ป๊าป๊าไปนะ
ไม่ให้
ป๊าป๊าไปทำงานนะ
ให้
กอดก่อนเร็ว
ไม่เงิน
โอเค
ป๊าป๊าไปทำงาน
เดี๋ยวแม่เล่นกอดพ่อก่อน กอดก่อนโอ
อ๋อ
้ จุ๊บแก้มพ่อด้วยลูก
บ๊ายบายอืม อืม
อื
บ๊ายบาย
ม
ไม่เงินดีน้ำมัน
โอเคได้
แต่ท้าย
<laughs> ตัว
ไม่เงินดีน้ำมัน
โอเค
ตัวแทนอะ
กัน
ก็ให้แม่เล่น
ใช่ ใช่
ไม่ดีน้ำมันกัน